กิ้ง on air
วัดวัตฟักว่าซีโอไม่น่าใช่อันนั้นนะเพื่อน
เซ็น เตอร์ออนแอร์
ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปลากแม่งมาโนโนแม่งฟรีโรมเนี่ยมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวลากแม่งมา
ช้ากว่า <laughs> มันอยู่ปีโดนแล้วตอนเนี้ย
คุย
เออเดี๋ยวรอจบอันนี้ก่อนไอ้เหี้ยมันได้
มึงทำไปทำไมวะ
เออ เฮ้ยบาร์ตี้ไม่ผิด
ใช่
ไอ้เหี้ย
ไม่ผิดนิดเดียว
ใช่มันผิดเยอะเลยแหละไอ้เหี้ย
คุย เออ
โอ้ย
ด้วยผิดที่อันนี้แหละ
ไอ้ ไอ้สัตว์ไปอ้วกไปไอ้เหี้ย
<laughs> อีบอย
เหี้ยบอย เหี้ย
What the fuck
ไอ้เหี้ย
อะไรล่ะ
แม่งไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะไอ้เหี้ยนี่
มาแล้วมาแล้วกูเอากาอยู่ไหนกันอะ
อยู่ อยู่อยู่อยู่อาเขตกูอะ
โอเคโอเคเออ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ยมึงเจอส่งด่วนจุดห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี อ่ะไอ้สัตว์
แป๊บนึงไปเปลี่ยนสีรถกัน
อาจารย์นั่นคือขนาดกระสุนของบาเลต
เดี๋ยวรอกูแป๊บนึงนะกูขอเปลี่ยนสีรถแป๊บก็อย่าเพิ่ง
ได้ได้ได้
ไม่รอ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 
ไปบอกมันนะ แป๊บเดียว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 
เฮ้ยดูไอ้เหี้ยหลบดิแม่งเจ๊กาว่ะ
แม่งเอ้ยส่งด่วนส่งไว
ใหม่หน้ารถเป็นรถ ส่งด่วนส่งไวส่งไม่ถึงไอ้เหี้ย
อันนั้นมึงไม่ใช่กู
ไม่เป็นไรทุกคนมีสโลแกนเดียวกันขอบคุณครับ
จริงครับ
ไม่เอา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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช้ไม่ใช้กูทำให้แล้วไม่ใช้ก็แล้วแต่
กูยังไม่ได้ไปทำ
ไม่ใช่สโลแกนมึง
ยังไม่ได้ไปทำนี้เลยว่ะยังไม่ได้ไปทำ ไอสี่เครื่องบินเอ็ก Meeting Hub Express เลย
เดี๋ยวให้ทำโอ๊ต
เนาะ สีคู่กูมันเป็นเหลืองมันเป็นออกเหลืองเลยนี่หว่าถ้าอยู่กับรถคัน
เนี่ยไอ้เหี้ย โอ๊ตเนี่ยช่วยส่งของกู
ไหนว่าชุดส่งของมึง
อะ
ไอ้เหี้ยมึงไปลบมึงไปลบกับใครบิลลี่
เนี่ย เอาล่ะโทษที
ไอ้เหี้ย อาร์ อี เก้า ปล่อย trailer ใหม่ไม่มีอะไร
โอเค
ทำไมกูเห็นเขาใช้ชื่อ
โอเค
Requiem มันเต็มไปหมดเลยวะไอ้สัส
เดี๋ยวเชิญหัวตี้เข้าเป็นลูกเตียน
นะ เนาะ
เชิญหัวตี้มาเป็นลูกตี้
มากูพร้อมละรถกูสีพร้อม
กูน่าจะเชิญมึงไปแล้วนะบาส
ไป
หรือเปล่า
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เนี่ย
เอาละ
โอ๊ตไอ้ไอ้จอนไปทำภารกิจเดี๋ยวคันนี้ไป
เดลต้าเอ เวชั่น
ขั้นไหน
คันเดียวจบเลยเนี่ยคันเดียวไปกลับ
ข้างกลางโอ้
ได้ไหม
เอ้ยบาร์ตี้
กูกูกูอ่ะกูกำลังแบกสัมภาระไปเพื่อน
ทำให้สุดเลยเพื่อน Meeting Hub Express เราไม่
ได้เลย
รัฐอยากรู้อย่างหนึ่งว่ะเพื่อน
ว่า
สโลแกนอ่าวิสัยทัศน์ Meeting Hub Express เราคือไงบ้างวะเพื่อน
เอ่อ
นั่น
ไอ้คิดไม่ทันหลายเหี้ย
<laughs> คิดไม่ทันจริง
ไอ้บิลลี่นะ
สโลอ่าเป็นอ่าเป็นอะไรนะ
สโลแกนแรงบันดาลใจอะไรประมาณนี้ของ Meeting Hub Express
อ๋อ
ไม่มี
ส่ง
โอเค
ส่งทุกอย่างที่อยากให้ส่งแต่แต่ แต่เงินต้องถึง
เงินต้องถึง
<laughs> สโลแกนเราอย่างเดียวคือเงินฮะเงินเราต้องถึงเงินต้องถึง
ๆนั่นแหละ
คาสิโนไฮ
เราถึงส่ง
คาสิโนไฮสิบห้าเปอร์ถึงไหม
นี่ เอ่อสักยี่สิบแล้วกัน
โอ้โหไอ้เฮียมีการต่อรองด้วย ให้ก็ให้กู
ไม่ใช่ของกูขอเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแค่ยี่สิบกูไม่ขออะไรมากแค่นั้นแหละ
ไอ้เฮียให้คนละยี่สิบพอจะยังไอ้เฮีย
ไม่มึงก็เอาสี่สิบไปไงพวกกูสามคนก็ยี่สิบ
ก็เออไง
ไม่ของกูยี่สิบอยู่แล้วกูไม่เกี่ยวกูเอาแค่ยี่เฉย
เออ
ไปส่งด่วนส่งไปไอ้เฮียไป
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนึกว่านึกว่าแบบไอ้เหี้ยเงินมาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งหลังงานเสร็จ
ไปแล้วไปส่งของก่อน
อะไรวะเนี่ยรถเฮียอะไรของมึงเนี่ย
ไปเอากูไปส่งของอยู่มึงไม่เห็นเหรอลังกระสุนเอ้ยเฮียน้ำมันเอ้ยเนี่ยเฮียกระเป๋าสัมภาระอีกกูต้องไปส่งของเพื่อน
กด E ทีหนึ่งได้ไอ้เหี้ย
อย่าท้านะอย่าท้านะ
เอ้ยหลบทางดิ
ๆไอ้เหี้ยโดนบางเกี้ยงเลย
ไปส่งด่วนส่งไปไอ้เฮียจ้องเป้าหมายอยู่ไหนวะ
ตำรวจตำรวจมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับคุณสมศักดิ์เอ่อพัสดุมาส่งราคาร้อยเก้าเก้าครับ
นี่ครับ
แล้วก็ฮะ
นี่ครับพัสดุ นี่พัสดุอุ้ย
เออเออ
วิ โอ๊ตนายใจเย็นๆอย่าใช้อย่างนั้นมากสิ
อ้าว
พัสดุไง
กูไอ้เหี้ยกูกูรู้สึกว่ากูปิวชิบหายเลยเมื่อกี้เนี่ย
กูน่าจะหนีไป
Search the Search the agent his asset card
เรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย
แต่ทำไมของกูยังขึ้นสีเขียววะ
ไอโอ๊ตมันเอาแล้วไปจับ
อ๋อโอเคไอ้เหี้ยไม่ต้องมายืนที่ตัวก่อนถึงจะหายไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ได้ยืน
ไปก็เพื่อน ไม่ของกูมันต้องมายืนอ่ะเพราะเมื่อกี้มันไม่หาย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรถพัสดุทิ้งไว้นี่แหละไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้วเออ
เหมือนในฉากบอกว่าอ่าฝากฝากเล่มรถไว้ก่อนนะพี่เดี๋ยวผมมา
เริ่มรถ ใครไม่เข้าใจไปดูไปดูซีรีส์นะครับมีอยู่ใน Netflix
อ่าใช่ อ่าถ้าถ้าไม่อยากเดินดูใน Netflix ใน TikTok ก็มีเราไปหาหาเอาเดี๋ยวดูเอา
โอ้โห TikTok แม่งลงกันกูรู้ว่าลงหนังไอ้เหี้ย
ลงกันแบบกระหน่ำอ่ะ <laughs> จ
เถื่อนชิบหายไอ้เหี้ย TikTok
จริงแค่แค่ตอนแรกแม่งก็เกือบทุกช่องแล้วมั้งไอ้
ริง
อืม
บ้านมาเอาบ้างไหมเราเอาลงบ้างไหม
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่รู้อ่ะกูดูรู้สึกว่าไอ้ตัวละครที่มันจีนจีนนั่นก็เกินไปอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรลุยเจียเหรอ
ไอ้ ไอ้ที่ด่าเหรอ
เออ เออไอ้ที่ด่า
อ่าอยากจะบอกอยากจะบอกว่าของจริงเขาด่าหนักกว่านี้ที่เขาบอก
เหรอ
ใช่
เออได้ยินมานะ
ใช่เขาเป็นอ่าต้องบอกอย่างนี้ว่าคือวิสัยทัศน์แกคือเป็น toxic แบบอยากให้คนเป็น
อือฮึ
อืม
เออที่ที่ที่เจ้าของแกมานั่งพูดให้ฟังที่กูลองนั่งฟังแกพูดอ่ะเออ
อืม
คือแกเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วแกเป็นหนักกว่าในหนังอีกในหนังอะคือแค่แบบเอาส่วนหนึ่งของแกมา
ในหนังแค่น้ำจิ้มนะเว้ย
เออ เออคือแค่ส่วนหนึ่งอะ
เหี้ย
มึงคิดเอาว่าระดับ ซี อี โอ ไอ้เหี้ย ระดับ ซี อี โอ มาบอกว่าในของจริงพันเปอร์เซ็นต์
อันนี้อาจจะแค่อาจจะแค่ร้อย
ว้าว
ในหนังในหนังแค่ร้อยเออ
เออ
ของจริงของจริงด่าหนักกว่านี้แน่นอนพันเปอร์เซ็นต์
ไม่แล้วตัวไม่แล้วตัวแล้วตัวละครนี่ก็คือเอาคนจริงๆมานะ
อ่าต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ reference
อ๋อ
ชื่อก็ reference ขึ้นมาแต่แต่บทบาทอ่ะใช่
เออแต่กูรู้ว่าคนมีไอ้เหี้ยแต่คือกูอยากรู้ว่านี่คนจริงๆเหรอวะไอ้เหี้ย
แต่แต่หน้าพระเอกกับหน้าหน้าแกคล้ายกัน
อืม
เออ
เรียนแป๊บ spoil
คุย
เนี่ยเนี่ยนี่แหละนี่แหละโอ๊ตเพื่อนถ้าคนไม่เข้าใจว่าถ้าคนไม่เข้าใจว่ารูป
spoil
spoil เป็นไงมึงขึ้นให้ดูเลย
เดี๋ยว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 ขึ้นรูป spoil ให้แกะ
อ๋อ spoil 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 จริง spoil
ไอ้เหี้ยแม่งคือคือในดิสอะในดิสแม่งเป็นหน้ารูปอย่างนี้จริง
เออมันจะเป็นอย่างนี้
ถึงจะกดเข้าไปดูได้เออแล้วแม่งแล้วแม่งแบบว่าโอเคมันทำให้เราอยากกดกดแม่งเลยเออแล้ว
spoil
แล้วมันก็ขึ้นอย่างนั้นอ่ะเออที่พูดอย่างนั้นเป๊ะเลย
กดเข้าไปก็เป็นรูปสปอย เออ แม่งคือแม่งคือรูปดักควายไอ้เหี้ยได้พูดนะวะ
ให้ เออ
มึงเชื่อไหมกูก็เป็นหนึ่งในนั้นเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้ทุกคนเกือบทุกคนไปหมดไอ้เหี้ย
ทุกคนเป็นหมดไอ้เหี้ยแล้วกูกดแบบกูกดแบบสองรอบเลยนะไอ้สัตว์แล้วแม่งก็ขยายเข้าไปไอ้คำว่า
ที่กู
spoil อะ
spoil เต็มหน้าเลยล่ะไอ้เหี้ย
นึกว่า มึงมึงคิดเหมือนกูใช่ไหมกูนึกว่ารูปไม่โหลด
<laughs>
เออ
ใช่
กด spoil กูนึกว่ารูปไม่โหลดกูเลยลองกดอีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งขยาย
ไม่ดีครับ
ไอ้เหี้ย
สัตว์กูกำหมัด กำหมัด
ปาน
<laughs> โดนดักไอ้เหี้ย
ตอนแรกว่าแบบไอ้อะไรวะไอ้บาสเป็นคนกวนส้นตีนนั้นคนกวนส้นตีนกว่าแล้วอ่ะ
อืม เป็นการเป็นการกวนสตีนโดยการใช้รูปภาพ
เออ
อืม
ใช่
เรายิงมันได้
เอ้ยบิลลี่บิลลี่จะเจอแล้วจะเจอแล้ว
อันนี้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  stealth stealth เอาดีกว่า
ก็ stealth อยู่
ถ้ายิงเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันยุ่งยาก ไปทางไหนวะ
ตรงตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอเคโอเค
อยากเร็วกว่านี้ไหม
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสาม
ได้ได้ได้แล้วก็
อ่าใช่
แล้ว
แล้วก็แล้วก็ตีลังกา
ตีลังกาท
แล้วก็แปะซีโฟให้ตัวเอง
สไลด์
ตีลังกาไว้ทำเพี้ยแล้วแปะซีโฟไว้ทำเพี้ยอะไรอีกล่ะ
<laughs>
ทำไมเหมือนกูอ๋อเจอแล้ว ชิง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 
โอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวกลับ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 
กลับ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 
กูจำได้เลยอันนี้ที่กูมาเล่นคนเดียวเห็นจุดแดงๆในแมปไหม
เออ
อ่าเห็น
กูเก็บหมดเลยทุกตัว
<laughs> ขยันเนาะ
กูลื้อแม่งเออเนี่ย
เนี่ยโอ้รถสวยว่ะปั่น
เหี้ยมึงขยันว่ะ
มึงมึงไม่เอาระเบิดแปะ ทำลายฐานแม่งไปด้วยเลยล่ะ
เฮ้ยปั่น
เออไอ้เหี้ยถ้าไม่ทำลายได้กูกูก็คงจะเป็นหนึ่งในนั้นน่ะไอ้เหี้ย
อันนี้ฐานอันนี้มันฐานทัพอีเซ็กเพเดนเว้ย
ปั่นปั่นอยู่เปล่า
อ้าวรถโอ๊ตหาย
เฮ้ย
เอ้ารถกูหาย
อยู่เปล่า
นี่ไงนั่งแม่งไปด้วยกันเนี่ย
อ้าว
แต่รถกูไปไหน อ้าวแล้วนี่ไงรถกู
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เกมแม่งดีว่ะ
อ้าว
อะไรวะ
ไอเนี่ยอ่ามันเก็บโอ้โอ้
นิดนึงกูก็เอาไปเหี้ย
เย้ย
ไอ้ชิ่ง
มึงอย่าทำร้ายมันได้ไหมไอ้เหี้ยสภาพรถมันยิ่งดีอยู่
ชิ่งชิ่งไอ้เหี้ย
เนี่ยวิบากเนี่ยวิบากกรรมสามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสามจุดศูนย์แม่งอัปเกรดแล้ววะไอ้เหี้ย
โอ้มี จากสามไม่ต้องมีสี่แล้ว
มันอัปเกรดมันมันอัปเกรดเป็นไอ้เหี้ยจาก บี เอ็ม เป็นแกนเจอร์แล้วไอ้เหี้ย
เป็นเชฟโรเลตแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ย สามสามพันหก แอล เอ็กซ์ ไอ้เหี้ยอัปเกรดเป็นสามพันหก
มันจริงๆมันคือรุ่นอะไรนะไอ้เหี้ยไอ้ซูบานเลยนะปะ
แอล เอ็กซ์ อืม
เอื้อโอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้แกนเจอร์เนี่ย
แกนเจอร์คือรุ่นอะไรอะปัน ปันอยู่ปะวะ
ไอ้เหี้ยคำถามกูแม่ง
อ่ะแกนเจอร์ก็เชไอ้ไอ้เชฟโรเลตซับเออร์เบิไง
เออ แกนเจอร์สามพันหกก็คือรุ่นเดียวกันแค่คนละ gen เนาะ
อ่า สามพันห้าคือตัว เอ็น พี ซี ที่ขับอยู่อะ
เดี๋ยวผมพักคอมก่อนเดี๋ยวผมมาตอนสองทุ่มครึ่ง
อ๋อถ้า
โอเค
ตามนี้
นี่ไอ้เหี้ย
แต่เอาติดทิ้งไว้อยู่นะ
อ่า
อืมอืม
นี่แหละไอ้เหี้ย Meeting Hub Express ไอ้เหี้ยส่งด่วนส่งไวส่งทุกสภาพอากาศและภูมิประเทศ
ส่งด่วนส่งไวส่งไปไม่ถึงต้องที่นี่ Meeting Hub Express ดีดีดี
เรียบร้อยไอ้เหี้ยรถ Meeting Hub Express มันคว่ำไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้
เฮ้ยก็เพื่อนเรียบร้อย
ฮะ
อะไร
เมื่อกี้มึงโดนตะปูเรือใบนะเพื่อน
ยางกันกระสุน
อ๋อ ยางกันกระสุนนี่หว่า
รถส่วนตัวไอ้สัตว์ไม่ให้รถ
เอาชิบหาย
เอ ไอ ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยรถส่วนตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูก็ไอ้ยี่กูก็ตกใจเนาะไอ้เหี้ยกูนึกว่าไม่ได้ใส่มา
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้ใส่มาก็ทิพหาย
ไปกูใส่ไอ้เหี้ยยาง ไอ้เหี้ยยางกันกระสุนกูใส่ทุกคันไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องห่วงไอ้สัส
<laughs> โอเค
อ่ะไอ้บาส
<laughs>
ถ้าไม่ใส่จริงๆมึงกับกูและก็ไม่มาถึงแถวนี้หรอกหมุนอยู่แถวนู้นแหละ
ก็จริง
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยแล้วกระจกอะอย่าทุบด้วยกันกระสุนเหมือนกัน
ก็จริงก็จริง โอเค งั้นเตรียมค้อนแป๊บ
โอ้ยเหี้ยเจะนำเหี้ยอะไร
แต่กูควักปืนมาจ่อหัวแล้วยิงหัวเหี้ยบาสทิ้งทันไหม
<laughs>
ฮะ
ทันทันยิงมันเด็
โอเคได้รับ
ได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจัดให้
ถ้ายิงได้ก็ยิง
ไม่ต้องโอ๊ตมันจะหมดทั้งคันอันนั้นน่ะ
กูไม่ยิงกูไม่ยิง
โอนมาแล้วนี่ไง
ระเบิดเลย
แวว อืมเออ
เฮ้ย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 หาเรื่องเออหาเรื่องเออ เฮ้ยใจเย็นโอ๊ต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 นายใจเย็นโอ๊ต
เฮ้ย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  เฮ้ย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 อะไรหลุดอะ
ไปได้ไอ้เหี้ย
อะไรหลุดอะอ๋อ
กันชน
กูไปเปลี่ยนคันด้วยไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนรถแล้วกูจะไปขับเบนซ์แล้วไอ้สัตว์ กูจะไปแต่งสี masterpiece แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจังหวะนี้มันต้องเดจาวูไอสปีเดวีเดโฮไอ้กู
โหเดี๋ยวลงข้างล่างเลยไอ้เหี้ย
โอเคไอ้เหี้ยกูหนีตำรวจพ้นแล้วไอ้สัส
อืม
มึงวนแล้วตรงนี้ก็สบายใจได้ฝั่งกูรอสักพัก
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยอาเคกูอยู่ทางนู้นนี่หว่า
อ้าว
กูมาทางนี้ทำเหี้ยอะไร
มึงไปอาเขตใครเขาล่ะ
อาเคใครไม่รู้อยู่ฝั่งนี้
ของกู
ก็มีของกูกับบิลลี่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ่ากูมาของพวกมึง
ละรันด้วย
เออมาทำอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยตรงนี้
อย่าแปลกใจอย่าแปลกใจ
นั่นแหละยัด มกรู
โอ้โห
มุมอร่อยมุมอร่อย
พูดสั้นๆว่า
มุมอร่อย เหี้ยมุมอร่อยไอ้สัตว์ เอ้า
ม็อบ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 
พ้นด้วย
ม็อบม็อบม็อบ
เอาม็อบม็อบม็อบบาสม็อบ
ม็อบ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 ไอ้บาสม็อบ
อ่ะอ่ะหมดแล้วหมดแล้วได้แค่นี้
ไอ้เหี้ยเหมือนพวกมึงไปทำผิดเหี้ยอะไรกันมา
ไอ้เหี้ยเจอของกูเหมือนหลับอ่ะไอ้เหี้ย
ไหนมาดูดิ
เฮียกูกด X ไม่ได้กูกด X ไม่เตะ มันไม่หมอบให้กู
ไอ้เหี้ยแล้วเข้าได้พอดีเป๊ะเลยไอ้สัตว์
เฮ้ เฮ้ หรือหรือกูใส่หมวกดำว่ามันอาจจะไม่เห็นกูก็ได้
อ่านี่หลุดพอดีเป๊ะ
อ่าอย่าเป็นไงมุมอร่อยโอ้ย ตอนเข้ากับตอนออกมันลำบากเหมือนกันไหมไม่
หลับแล้วตัวกูอะ
คล้ายๆกัน แล้วทำไมมันยุ่ยโอ้
โอ้
อ๋อไอ้
นั่นแหละไม่ต้อง
โดนกูตั้งหลายรอบไม่น่าถามนะว่าไปยู่เพราะอะไร
<laughs>
<laughs> ไอ้ที่โดนไอ้พ่นรถกูตั้งหลายรอบ
แค่เฉพาะด้านหน้านะ แต่ด้านหลัง
เออ
ยังไม่
นี่เพิ่งชนกับต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
มันจะดอนออก
ไอ้ส่ง setup ไปเหี้ย ใน Meeting Hub Express ส่งถึงที่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูแต่งรถอ่ะ
ใช่ โอเค
โอเคได้ได้ได้
เก็บบัตร
ให้กู
อ้าว
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวกูส่ง Meeting Hub Express ไปให้ไอ้เหี้ย
มาต้องมาต้องยุ่งกู
ไหน ไม่ไม่ได้ยุ่งกับมึงไอ้เหี้ย
อ๋อ
บาสบาส
เออ
Meeting Hub Express ไอ้เหี้ยส่งไปไอ้สัส
เคเลยอย่าส่งไปแล้ว
แต่ส่งไปไม่ไกลอ่ะมันเนินอ่ะ
อืม
มันต้องแบบ
มันต้องลงเนินไว้ยโอ๊ตลงเนิน
ใช่ใช่ใช่มันต้องเลยรถจิมมี่ไอ้เหี้ย
จิมมี่คาร์เตอร์
เออไปแล้วหมุนไปแล้ว
เอ้ยเหี้ยระเบิดด้วย
<laughs> แรงอัดมันเยอะเกินแรงจีแรงจีแน่นเกิน
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมีคนมีคนหลับบนรถว่ะ ไม่ใช่มึง
เออ ท้อเหี้ยอะไร
มึงท้ออะไรวะไอ้เหี้ย นะพวกกูแค่
เปิดเพลงก่อน
เล่น Meeting Hub Express เอง
เปิดเพลงดีกว่า
ส่งตำรวจไปสู่โลกหน้า
โอ้
Meeting Hub Express
เออ นั่นแหละ
เออ บาส
อืมอืม
เปิดกล้องทำพี่อะไรใครใคร
เออมันไปปิดปิดมันปิดมันปิดแล้วมันปิดแล้วปิดแล้ว
<laughs>
อ๋อโอเคดีมาก
เออเผื่อเดี๋ยวไม่ก็เปิดอย่างไอ้เหี้ยเนี่ย
อย่าไปท้ามัน
เปิดไปเลย
ไอ้สัตว์อย่าไปอย่าไปท้ามันดิ เดี๋ยวมันก็เปิดจริงอะ
อุ้ยเหี้ยระเบิด
ตายไหม
หมายถึงว่ารถ เอ ไอ ระเบิด
อ๋อ เจ้าตัว
รถกูยังอยู่ดี
อืม
ไอ้เหี้ยกูถูกลบราดีกว่าไอ้เหี้ยก๊อปแต่งรถเสร็จยัง
ยังยังแป๊บนึง
ระดับระดับประธาน
ไป
เนี่ยระดับประธานนั่งคันนี้ไปเพื่อน
คันไหนวะไอ้เหี้ยกูอยากรู้แล้วจริงซะจริงคันไหนวะ
ระดับ ระดับประธานไอ้สัตว์
ก็รถเบนซ์ไง
รถเบนซ์คันนั้นอ่ะนะ
ลืมอะไรออกเออก็รถเบนซ์เนี่ยลืมอะไรออกด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อคันเดิมโอเค
เออจนได้
มาไอ้เหี้ยรถเรายิ่งกว่า Thunder Express รถไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยรถพิตันบัสอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปดูให้กูไปทางอากาศแล้วบนน่านฟ้านั่น
โอเคไปสักไกลเฮ้ยมันกำลังมาทางนี้ใช่ไหม ใช่มาทางนี้กูจอดเลย เจอแล้วบิลลี่
โอเค อยากให้บินลงไปช่วยไหม
ไม่ไม่เป็นไร เคบิลลี่บินคุ้มกันมาก็พอ
จัดไปจ้าบ
ขอนอกใจ Meeting Hub Express ไปใส่ชุดอ่าควบคุมแป๊บนึง
เย็บ
มาแล้วกันไหม ทำไมยาง
อ่ะ
ทำไมจะไม่ไปล่ะ
แตก ทำไมยางแตกวะไอ้เหี้ย ไปเหยียบโดนอะไรมาวะ
ใคร ไปเหยียบอะไรหรือเปล่า
นอกใจชุดมีติ้งครับแป๊บนึงไปเป็นนักโทษ เฮ้ยได้ด้วยเฮีย
โอ๊ะเรียบร้อย
อ้าวมันบังคับนั่งอ่ะไอ้เหี้ยหรือเปล่าวะ
<laughs> ไม่ต้องมั้ง
ไม่รู้มันบอกให้กูเข้าไปในรถนักโทษมึง
อืม อ๋อไม่ไม่
เออหรือไม่หรือไม่ก็จอดให้อันนี้ก็ได้จอดจอดให้ก๊อฟไปก็ได้
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น ก็จะมาด้วยก็ได้
อืม จอดเมอร์ซิเล็กเบงไว้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวค่อยนั่งเมอร์ซิเล็กเบง
เอ๊ะ
เดี๋ยวกูบินจะไม่รู้จะบินยังไงแล้วเนี่ย
ไหนดูดิมึงจะมึง ไหนดูดิมึงจะได้ใส่ชุดอะไรวะ
พรุ่งนี้ที่อะไรเดี๋ยวมันก็มามันล้างแอร์เฉย
เดี๋ยววะ
มันบอกว่าพรุ่งนี้เจอกัน
ฮะมันบอกพรุ่งนี้เหรอ
เป็นเฮียอะไรกันกดทำเฮียอะไร
เออ
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราถึงคุกเอ่ออะไรมันชื่อเฮียอะไรนะเอ่อโบลิงโบก เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าไปที่ลานจอด โปรดทุกท่าน ดึงเข็มขัดทิ้งไว้ข้างทางข้างๆได้เลย เรา
อืม
เราจะเก็บให้ท่านเอง
คนไทยเป็นคนง่าย
ครับ อ่านั่นแหละคุณไม่ต้องกดเองด้วยเป็นไงเฟี้ยววะ แจ๋วเวอร์
เดี๋ยวกูทิ้งระเบิดลงไปให้
ๆไอ้เหี้ย สิ
<laughs>
อันนี้มันเสียงเรียกพี่เกดไม่เสียงเตือนแล้วเก็บขัด
แค่นี้เสียงเตือนถอดเข็มขัด
ตึง
เอ้ย
เบา
ไป บอกอู้เหี้ยอะไรนะ ไปมาถึงละ
เราต้องไปเสิร์ช
อยู่ข้างบน
มันไม่เข้ากับตัวละครกูเลยไอ้เหี้ยชุดเนี้ย
มันก็เป็นตัวละครกู
แตก ยังยัง เอ้ย
ต้อง
ไปชิ่ง
ต้องการกำลังเสริมเปล่าพร้อมบินนะ
อ่า รอคุ้มกันเลยว่า ว่าถ้าอันเลยเนี่ยมึงได้ใช้แน่นอน
งั้นกูขึ้นบินรอละ
อือฮึ
บ้านขับพาออกหน่อย
อืม ใช่แหละ หืมจะกดทำไมใจเย็น
<chuckles>
เล่นทีพวกมึงเล่นยาว โอ้โอเค บิลลี่บิลลี่
วะ
ไม่ใช้เอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยเอาออกแม่ง
อืม
ไอ้ไอ้เดี๋ยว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 ก็มาตี้มาตี้มาตี้ไม่หลับ อื้อไอ้เหี้ยกูมีอาวุธหนักไอ้เหี้ย บิลลี่พร้อมไหม
โอนขึ้นมาโอนขึ้นมา โอ
พร้อมไม่พร้อมกูกระหน่ำรอแล้วเนี่ย
กูรู้สึกอย่างหนึ่ง ทำไม บี สิบเอ็ด
้
บี สิบเอ็ด กูไม่กลางล้อ
ติด ติด
ออกไงวะไอ้เหี้ย ออกหน้าก็ไม่ได้ออกหลังก็ไม่ได้เอาชิบหายแล้วใครขับเขาขับเหรอ
มึง
เอากู
ไม่ มือขับ
มึง
เอาไอ้เหี้ยแต่กู
บิลลี่กำลังเสริมทางอากาศช่วยด้วย
ทำงานอยู่ไอ้เฮ้
โอ้
มันบินช้าน่ะ
มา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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เห็นเงาอะไรบินผ่านมาไหน ไอ โอเคได้แล้วออกได้แล้วออกได้อยู่ออกได้อยู่ ประตูรีบเปิดเร็ว
ไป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 
มาไอ้เหี้ยทันเดอร์เอ็กเพรสพร้อมบวกไรสัตว์มานี่
ผมไม่งั้น
อ่ะ
พี่อันนั้นยังไงก็ alert
ก็ alert ไงกูตั้งใจให้มัน alert
รอรับกูด้วยเพื่อนกูมาแล้ว
แล้วใครที่
ส่งด่วน
ส่งด่วนด่วนและตายด่วนด้วยเอ้
ฮึบ
อย่าพูดเดี๋ยวตายด่วนจริง
ยเกือบแล้ว ครับจังหวะนี้ส่งด่วนตายด่วนมีฮอมีฮอจังหวะนี้ยังไงเอ้ยร้อย
เฮ้ยชุบปึ๊บปึ๊บนี
เอาหัวล่งด้วยไม่ตายด้วยครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
พอกูระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ย
ลงสวยฮะ สวยหน่อยหนึ่ง
สวยหน่อยหนึ่ง
ไหนของ
อืมถือว่าสวย
ไม่รู้อ่ะพี่อาจพี่ไอตอนนี้นะพี่เวลาถ่ายรูปอ่ะพี่ถ่ายรูปตอนนี้พี่หมุนด้วยนะ มันจะหมุนเป็นกบเลย
โอ้ย
อืม
อ่ะถ้าถ้ากบอ่ะ
อืม แอบก่อน
อีกอันหนึ่งหาของเจอยังอ่ะ
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้มันอีกอันหนึ่งมันจะอยู่สองห้อง
อ่ารู้รู้รู้อยู่สองห้องห้องไหนห้องไหน
ไอห้อง armor ที่ไว้เก็บอาวุธอ่ะ
เดี๋ยวแล้วโอ๊ต
เจอแล้วใช่ไหม
มีห้องเสื้อผ้ากับห้องอาวุธอ่ะ
ไปไปชิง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 ออกเลยออกเลย บัสบัส
อ๋อ โอ้โหพี่บาสนึกว่าจะต่อยโอ้โห
ไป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 
อ่ะ เองก็ได้อินไว้กูที เดอะเซิร์ฟเฟน
เฮ้ยจะเฮ้ยจะฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอินไว้เดี๋ยวอินไว้เอาเ
ว้า
รถกู
ดี๋ยวอินไว้ให้แป๊บนึง
ไปโอ๊ตไป
ไปมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ยแย่งที่นั่งกูเอาไปขึ้น
ขึ้น
แซด
มา
อยู่ไหนอยู่ข้างพี่โอ๊ตนี่ไงเจอแล้ว
โอ๊ตทำไมท้ายรถมึงยู่วะไอ้เหี้ยฝาหลังแม่งดูแบบเป็นดินน้ำมันเลย
ไม่ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อันนั้นบินไปแล้ว เออ
<laughs> รอบแรงจัดเลยคันนี้
เอ้ยกูทำคันไหนเป็นฝาอ๋อ
ใครส่งที่อะไรมาวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ปนวัตดูโปรไฟล์
ไม่ใช่กูเนี่ยมาส่งเยอะ
ไอ้เหี้ยมึงเสือกเห็นอีกเหรอโอ้พ่อมึงอะคุยแล้วไงนั่นไง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ บัตตี้บัตตี้
เรียบร้อยครับผม
ไอ้ยาฉากเนี่ยเพลง Thunder Express ต้องขึ้นเลยบอย
เพลงอะไรวะ
มาแล้วมาปาร์ตี้อะไรไอ้เหี้ย
นี่อ่ะบอกแล้วถ้าพี่ไปอ่ะพี่อะ stealth ได้น้องไม่รอพี่เลย
อืม
ไม่ใช่พี่รอสเตลแล้ว
เอาเจ๊
อ้าวเจ๊
สวัสดีเจ๊ไม้ไอ้บ้านบอกว่าคิดถึงเจ๊มากเลยอ่ะ
เอายิงมีตัวยิงผิดตัวไอ้เหี้ยยิงผิดตัวเรียบร้อยแล้วกูเสร็จ
สวัสดี
เจ๊เจ๊มาสวัสดีเจ๊
ทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ
ไปเจ๊มาหาตังค์
ได้เลยช่วงนี้งอมๆแล้ว